จะพาไปเที่ยว งานอนุสรณ์ดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีจ้า ไปกันเลยว่ามีอะไรบ้าง ถึงแล้วจ้างานดอนเจดีย์ อนุสรณ์ดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีมาถึงแล้ว แดดดีดี อยู่ในร่มก็เย็นออกมาแดดก็ร้อนนะคะทุกคน ยังไม่ได้อะไรเลย ทำบุญแล้ว แปะทองแล้ว พี่กานต์ต้องปิดเสียงนะคะทุกคน เพราะว่ามีเสียงเพลง พาชมดอกไม้สวยๆจ้า ผลไม้ก็เยอะนะคะทุกคน มะขามหวานก็เพียบเลย ไก่ย่างร้านนี้อร่อย ซื้อกลับบ้านด้วยค่ะทุกคน ไก่อบน้ำผึ้ง อันนี้ลูกชิ้นนี่ก็น้ำจิ้มแซ่บมาก ซื้อกลับบ้านเหมือนกันจ้า ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะมารับชมและส่งกำลังใจให้แอดการนะคะ แอดการก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้กับน้องช้างนะคะทุกคน เอาไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า ว่าแอดการจะพาไปเที่ยวไหน อย่าลืมกดติดตามไว้นะ บ๊ายบาย พี่กานต์ต้องปิดเสียงนะคะทุกคนมาพากเอาเพราะว่ามีเสียงเพลงดังมาก ถ่ายคลิปที่เป็นงานแบบนี้มีเสียงเพลงไม่ดีเลยจ้าทุกคน ต้องมาปิดเสียงแล้วพากเอาไก่ย่างน่ากินนะคะทุกคนอร่อยด้วยค่ะซื้อกลับบ้านด้วย ต้องปิดเสียง ลูกชิ้นเจ้านี้ก็พอกินได้นะคะทุกคนน้ำจิ้มแซ่บมาก ซื้อกลับบ้านด้วยเหมือนกันจ้าเอาไปกินที่บ้านเนาะ วันนี้ก็ขอจบคลิปกับน้องช้างนะคะ เที่ยวงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีจ้า ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้แอดการด้วยนะคะทุกคน แล้วพี่กานต์จะพาไปเที่ยวไหนบ้างติดตามพี่กานต์ไว้นะ บ๊ายบาย